ทำไส้เป็ดไส้เป็ด ไส้เป็ดทอด แก้มก็ดีกับข้าวก็ได้ เดี๋ยววันนี้ต้องกินส้มตำ
มีส้มตำด้วยครับ
ไส้
เป็นไงครับ
ปีก
นี่มันกับแก้มแล้วเนี่ย
ฮะ
แก้มกับแก้มน้ำโคก
<laughs> อ่าหัวหน้าชัยครับเป็นไงครับ ในห้องแอร์นี่กลิ่นยังทะลุเข้าไปเลยใช่ไหม ใช่ ทั้งเสียงทั้งกลิ่นเนี่ยโอ้โหอดใจไม่ไหว
ทะลุกระจก นี่มันวัดนี่
ฮะ อุ้ยขอบคุณครับไอ้
น้อยก็ให้ถ่ายก่อน
เห็นไหมครับผม
อะไรเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย
ไส้เป็ด
ใส่เป็ดนะฮะ
เป็นไส้แก่ไม่ใช่ไส้อ่อน
เอา
ฮะเอาไอไอชิมก่อน ฟังเสียงฟังเสียง เอาอืม <laughs> เฮ้ยขอบคุณครับพี่
อืม
อือหือ
กรอบกรอบ
อืม นี่ครับ
เป็นกับ
ลูก
กับข้าวแล้วกับแก้ม
อืม ก็อยากเป็นกับแก้มนะแต่ช่วงนี้เข้าพรรษาเนาะ ครับนี่ครับ ลูกน้องทำงานลูกพี่ทำกับข้าวให้ลูกน้องกินนะครับ หาที่ไหนได้ <laughs> ขาด